นี่จะเป็นเฮือนของสาวแต่พี่น้องเนาะ ตั้งแต่นั้นเป็นเฮือนของสาวแต่แหละแล้วก็เพิ่นก็ได้ ขายแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ขายแล้วแล้วก็เพิ่นก็เลยเจ้าของเพิ่นก็เลยเฮ็ดหัวไว้บัดนี้นะ เฮ้ยเฮาก็มาหาเมียตู้วันไซแล้วก็มาอัปเดตตู้วันไซก็เลยมาถ่ายเลยพี่น้องเนาะ นี่เป็นเฮือนแล้วก็ดินที่ ไอ้เตียงซื้อให้ตั้งแต่อันเฮาจื้อได้โดนๆพุ่นละน่าจะเป็นเอ้ยนางบ่ละซื้อไว้พี่น้องเพิ่นจึงมั่งหัวรวมกัน เนาะเฮาก็ยังบ่ฮู้คือกันตัวนี้ก็ได้แต่ก่อนนะเฮาเห็นอ้ายแล้วดอกอยู่นะพี่น้อง เฮ้ยแต่กี้นะเฮือนหลังนั้นน่ะเป็นเฮือนของบ่าวลำเพิ่น เนาะ บ่าวลำเพิ่นแล้วละขายให้เอ้ยนางแล้วตัวนี้ก็สิขายให้เอ้ยนางอีก ครอบครัวเอ้ยนางนี่เราพัฒนาได้พี่น้องเลยเนาะ ดูมันขยันมันเพียรรับจ้างรับบาย แต่กี้นะมีอ้ายของสาวแต่อยู่ตัวนี้นะ อ้ายของสาวแต่อยู่ แล้วบ่ฮู้ว่าเพิ่นยกย้าย ย้ายใช้สอยไปใส่แล้วบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นขายเฮ็ดหยัง แต่ว่าเพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่นเฮาก็เคารพในการตัดสินใจของเพิ่นในตัวนี้เพิ่นก็บ่ได้ผิดหยังตัวนี้ เรื่องเพิ่นขายเฮือนขายซานก็มัน มันเรื่องของเพิ่นเด้พี่น้องเนาะ แต่ว่าสำหรับอันเรื่องเฮือนเรื่องซานตัวอยู่พุ่นน่ะ ต้องรอตันตัดสินอีกทีว่าไผผิดไผถูกเนาะพี่น้องเนาะรอ รอให้ เพิ่นตัดสินว่า ไผสิได้อยู่ไผสิได้ไป เนาะอันนี้ก็ได้ ได้ยินเสียงมากอกมาแกกอยู่พี่น้องเนาะ จะมีคนอยู่หรือบ่แหละเบาลิกก็บ่ฮู้คือกัน อ๋อติดต่อพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ละ ดินดอนตอนหญ้าเพิ่นก็ขายแล้วคือว่าแหละ เนาะพี่น้องเนาะนี่เด้อเฮือนหลังแรกที่ ไอ้เตียงเพิ่นเฮ็ดให้แล้วนี่ ของนั้นแล้วก็หลังนั้นน่ะเป็นหลังที่สองพี่น้องเอ้ย หลังนั้นน่ะเป็นหลังที่สอง ถือว่าซอยทั้งลูกทั้งแม่สองหลัง ซอยทั้งลูกทั้งแม่สองหลัง เฮือนเสาเทืองหลังนะแล้วก็เฮือนตู้วันชัย เฮ็ดเฮือนน่ะเบาลีว่าอยากให้เฮ็ดจำเฮือนตู้วันชัยนี่ก็พอแล้ว มันจังบ่เปลืองงบประมาณหลายพี่น้องเวลามีปัญหามันจังบ่นั่นเนาะ เฮ้ยจึงกระจายการช่วยเหลือแต่อันนี้มันก็ขึ้นกับผู้ใหญ่ใจดีได้พี่น้องเอ้ยว่าสิเฮ็ดให้ซำใด แล้วแต่ผู้ใหญ่ใจดีพิจารณาอันนี้ก็เป็นคำเห็นของบ่าวโอลิซื่อๆเนาะ อันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย อ่าที่โต นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะนะมานั่งเศร้าเมื่อยก่อน
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน
นะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องสบายดี ฮ่ายเบิ่งอัน
เอาคือมาอยู่ที่แม่นบ่
นี่เด้พี่น้อง
เออ
บัดสุดท้ายก็เจอสาวแต่แล้วพี่น้องเนาะ
คนเดียว
สาวแต่ให้น้องแต่
อ่าตะเล็ดเตะเตะตะเล็ดเตะเตะ ฮอดแล้วถอยกัน
อืม
โอ้ย พี่น้องเอ้ย อ่า
จนให้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเห็น
ไป
คนหักแพงคนคุ้นเคยว่าซั่นซะ
อ่าก็
เป็นอ้ายน้องคนจากบ้านเมืองนอนไปเนาะ
เป็นอะไรสบายดี เออพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ใช้เอายังเมื่อนี่ บ่ใช่บ้านอยู่โซยใช่ ฮะ เอาไปยังคือให้ให้เฮีย อย่าให้ตี ให้ยังไงนะ อย่าให้ให้ยังนะ ให้เราไม่เอาเว้ยไปอยู่เอาเว้ย ไปยังไงให้ให้ยัง โอ
โอ้เราให้พี่น้องเนาะ
้ยพี่น้องเอ้ย
น้องแต่ให้
อ่า เป็นยังไงให้
มันหลายเรื่อง
ฮะ
มันหลายเรื่อง
อะไรก็
มีแต่เรื่องเลย
มีแต่เรื่อง อ่าเอาเห็นได้สารเรื่อง เออ โอ้
อีตนเราได้พี่น้องบ่ลิก็อีตนน้องแต่
ยพี่น้องเลย วางรถข้างล่างมา ฮะได้ได้เอาไปไว้หลังก็ได้เอาไปไง อ่าไปสิบไว้หลังพวก ไปเอามังมูขึ้นรถกันก็ได้ เออ
อืมนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเราได้เบิ่งไป ฮ่าย นี่ล่ะชีวิตของคนเฮามันบ่แน่บ่นอนพี่น้องเนาะ แม่นอยู่ พ่อแม่พร้อมเพรียงกันนะแม่นอยู่ไสก็พออยู่ได้แต่อันนี้เนี่ยพ่อแม่บ่ได้อยู่นำกันล่ะพ่อแม่ก็แม่ก็เสียพ่อก็ คือว่าแล้วก็ไปเอาเมียใหม่ก็บ่จักละ แล้วลูกหลานก็แตกแยกกันอยู่บาดนี้ สุดท้ายก็เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนก็ขาย ขายแล้วจักว่าเพิ่นสิขายมาเฮ็ดบุญก็บ่จักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นน่าจะเคลียร์จบมื้อนี้เนาะ แต่ว่าก็ลงลง เห็นเพิ่นขับรถลงทางใต้สุดบาดนี้ไปเอาใบ ซื้อขายเนาะว่าอยู่นำพ่อเพิ่นเนาะ อันนี้ก็ได้จักยามใดแล้วพี่น้องเนาะสิแล้วน่าจะจบง่ายๆอยู่ อีตน เบาลิก็อีตนน้องแต่อยู่ผู้เพิ่น เว้าง่ายๆซะ เด็กน้อย เนาะฮอดชาวปีแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เจอกับเรื่องราวต่างๆพี่น้องเอ้ยเนาะ สาเหตุที่เลิกกับบ่าวไล่ก็น่าจะเป็นย้อนน้องกับน้องนะเอากันอ่าสุดท้ายก็ผู้เอื้อยก็ต้องได้เลิก เพราะว่ามันต้องได้หลีกทางให้กันแล้วก็ความเหมาะสมนะมันต้องแบบนั้นพี่น้องเนาะ จนอีตนชาวแต่แหละตอนนี้พี่น้องเนาะคือว่าสิกลับมาบ้านก็บ่มีบ้านให้กลับแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะดินดอนตอนหญ้าก็บ่มีบ่มีบ้านให้กลับไปก็อยู่ไปอยู่ไปสั้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจักไปอยู่ไปใดเหตุการณ์เหตุงานแบบใดบ่มีไผฮู้ตอนนี้ก็ได้อือฮึต้องเข้าใจพี่น้องเนาะเฮ้ยเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเนาะทางครอบครัวของบ่าวไร่นะบ่ยอมง่ายๆดอกจังใดก็ได้แนวเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นถูกเด้พี่น้องเนาะคันเพิ่นว่าเพิ่นถูกแล้วเพิ่นก็บ่ยอมคันว่าตัวเองผิดนี่ต้องมีคำขอโทษหรือคำอธิบายอื่นๆอีกเนาะอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นถูกเพิ่นว่าเพิ่นถูกทุกอย่างว่าซั่นซะเพิ่นว่าเพิ่นถูกทุกอย่างแล้วอืมเบาหลีเดินทางเข้ามาก็พอดีพี่น้องเนาะพอดีว่าพอดีว่าเข้ามาหาแม่ตู้วันใช้เนาะแล้วเขาก็เลยไปถ่ายเฮือนถ่ายซานก่อนแต่ก่อนนั่นผู้บ่อนที่ว่าไอ้เตียงเคยซอยแต่แต่แรกๆพี่น้องเพิ่นซื้อดินแล้วก็ปลูกเฮือนให้เนาะปลูกเฮือนให้แต่ว่าบัดสุดท้ายก็แม่ของเอื้อยแต่แม่ของน้องแต่นี่ตายเพิ่นก็เสียชีวิตลงเนาะแล้วก็เลยน้องแต่ก็เลยได้เลี้ยงน้องมาจนใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะชีวิตของเขานี่เป็นตาอีตนใดที่จริงนะพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็น้องตุ๊กก็ไปอยู่อยู่หั่นก็จนได้ผัวบาดนี้จนได้ผัวบางเทื่อน้องตุ๊กนี่ก็อาจจะพูดเว้าเข้าข้างผัวอะไรแน่พี่น้องเว้าเข้าข้างผัวเว้าข้างพี่อ้ายนั่นหลายกว่าก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเพิ่นจึงเว้าแบบนั้นเนาะฮ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะต้องติดตามนำกันเด้อพี่น้องติดตามนำกันว่าสิเป็นจังไดต่อไปติดตามเบิ่งนำกันหั้นล่ะเรื่องราวนี่ก็สิบ่จบง่ายๆดอกเรื่องนี้ก็ได้ อ่ะพี่น้อง นี่ สิให้เบิ่งแม่ตู้วันไซเราเฮ็ดอีสัง เจ้าเกลือมาหน่อยบ่แม่ตู้
ขน้อยนะอันมันมายอกเนาะ
อืมกระป๋องยังนะผู้เจ้าบ่
กระบอกมากกับผู้ขน้อย
อืมกระป๋องนี่บ่เก็บมาไว้ขาย
เลย
เออ
คุณแม่เอาให้ขน้อยวานนี่นะ
โอ้เพิ่นวันอาทิตย์บ่
เลย
เจ้าบ่ได้พันเลขบ่แม่ตู้
ไม่ได้ผ่านเพียงได้ไง
เบิ่งแน่พี่น้องเฮือนแล้วนะ
คนคือขน้อยที่ผ่านเพียงว่ายาเอ้ย
ตอนนั้นเอาเสาเนี่ยเสาไม่จิก น้อยใหญ่ ตะกี้เสาจักเสาเท่าไหร่อะเนี่ยเสาสองแสนสามแสนนี่ละตะกี้อะแต่เข้าตะกี้ เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
แม่เนี่ยพวกกินไม่ได้ยาย
ฮะ
วักวิกไม่ได้ยังไงนะ
เจ้าต้องเจ้าต้องหา ยาฆ่าพวกใช้ มันจะบ่กินนะ บ่ได้ใช้ยา
เหยียบว่าวิบว่าวิบว่าวิบไม่ได้ยังไงยังหนีแต่ข้างนอก
อืม
พวกกินเพื่อนนะ
บ่ได้ใช้พวกขึ้นๆเนาะบ่ได้ใช้ยาเนาะ
เลย
อืม
พวกขึ้น
เอาไว้ขายบ่เล็กนี่
เลย พวกกันว่าเก็บมาบนทางแล้ว
เออ แม่นแนวเนาะ หาเก็บกระป๋องขายพอได้ซื้อข้าวกินนะบ่มื้อนี้ก็ได้
เหมือนเดิมคือเก่านั่นแหละยา
เออบัดกล้วยใหญ่ไปแล้วเจ้าจังสิ ง่ายกว่า ข่อยคือเห็นเจ้าเมื่อ นั้นอยู่บ้านข่อยบ่มื้อน่ะ
เลย เมื่อตั้งแต่หึงแล้วยาย เอ
น่ะ
ออัน เมื่อจะทันได้เกี่ยวข้าวก็น้อยบ่มีข้าวกินเนี่ย
มันว่า
คอยถามน้องอัญญาเลย
อ้ายน่ะว่า
อ้ายเจ้าบ่นั่นนะ
บ่บอสบ่
ดู ว่าบ่บดว่ะ ใช่ว่าโอ้ฮะ
อ้ายข่อย
เพิ่นออกไปนาแล้วว่ะเพิ่นเล่านะ
แม่นข่อยบ่อยู่มื้อนั้นน่ะ
อือ ว่าจะไปขอข้าวเพิ่นบ่ครบเลยเนาะ เออบ่ครบเพิ่นว่ายายเอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นไปเมื่อนาแล้วเพิ่นว่า
อืม บ่ครบดอก
เดี๋ยวนี้ก็น้อยก็ อันตอนนั้นก็น้อยย่างไปได้ได้จำคือเดี๋ยวนี้ยาย ว่าจังใดก็ก็น้อยย่างอยู่ย่างน้ำน้อยเห็นแล้ว
ย่างพอได้เยอะๆแยะๆบ่จ้ะ
ดู อันนี้ก็ย่างอยู่บ่ ก็น้อยบ่ทันได้ป้าไม้กันเท้ายาย แค่นี้ยังว่าย่างได้นี่เนาะยาทำนี้เลยเนาะ ลูกนึ่งข้าวแต่ละมื้อก็ขน้อยลูกเป็น นึ่งข้าวแต่เช้าแต่เช้าเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ไปหาเก็บกระป๋อง ได้ได้เถื่อเช้าพันเถื่อห้าสิบพันนั่นแล้วไปซื้อเขาแล้วบัดนี้
นั่นบ่
อืมชื่อนั่นก็เพิ่น
อ่าติดแต่เวลาพี่น้องพัฒนาสู่วันชัย บ่เห็นบ่เอออ้ายอันชาวแต่นะคุมื้อนี่
ว่านี่มือชื่อนั่นขน้อยเห็นอยู่อยู่ในในบ้านผมมือชื่อ
เพิ่นเขาว่าว่าเขาขายแล้วเฮือนหลังนี้ แต่ว่าญาติเขาอยู่เฮือนป้าเฮือนลุงเขาเนาะ เฮือนแม่ทะแม่ย่าก็คืออยู่ในหั่นเนาะ
ง่ายใช้หญ้าบ่ได้มีได้หญ้า
มีแต่แค่อันนั้นชื่อบ่นับถือกันชื่อบ่
โดย
แสดงว่าเขาคนบ่ได้มีพี่น้องเนาะ
อันนั้น เบิดท่านน่ะมันอยู่เว้นประดวง
เฮือนลุงมืดนี่บ่
โดย
ว่าง่ายอยู่เฮือนเอื้อยเฮือนน้องหักแพงเนาะเขาให้อยู่เนาะ
อืม
นี่แหละพ่อแม่บ่ได้อยู่นำกันละมันก็ยากไปนี่แหละ อยู่ไสก็ได้ ตนอยู่ดอกพี่น้องเลยเนาะ คือน้องติ๊กน้องมิกก็ไปอยู่น้ำพ่อว่ะ น้องตุ๊กปัดอยู่อำเภออยู่พุ่น มา บ่ได้มาพี่จักเทื่อแล้วว่านี่พี่น้องเอ้ย ว่าเขาขายเรียบร้อยแล้วเด้ ดินดอนตอนนี้เขาก็ขายละ พี่น้องเอ้ยเอ้า มื้อนี้ก็เบ้าลิสิได้คอโตก่อนบัดนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ สิกลับก่อนบัดนี้ ป้าอัน ปันเลยเด้อ
โดย
มาจอบเจ้า มาจอบต้นกล้วยว่าเจ้าปลูกต้นกล้วยไปฮอดไสแล้ว ก็ใหญ่สิได้กินย้อนแล้วเด้อ
อันก็น้อยบ่อันก็น้อยบ่ได้ให้ได้หวีหนึ่งนะยาสองหวี ก็น้อยใช้เป็นเครือเลยก็น้อยน่ะ
อืม
อืม
ก็อย่ามาอันนั้นดอกมีคนสิรับไปขายอีกเนาะคันตัดนี่เนาะคนนอนนะ
อืม
คันมัน
อยู่ในหมู่บ้านแกเงี้ยแล้วว่าว่า อันแบบมันชุกเลย อันค่อยสิมาเบิ่งรถว่ายายเอ้ยว่ะ
บอก
ค่อยสิเอาเครือสุดใดสุดใดก็ไล่กันยายเอ้ยเพิ่นว่า
อืม
วีชื่อ วีชื่อวีชาวพันธุ์อะไรน่ะบ้านก็น้อยนี่ได้ วีชาวพันธุ์อะไรยาย อืมอืมอย่าไปอย่าไป เฮ็ดของเพิ่นเด้อ
แสดงว่ามันก็เริ่มแพงขึ้นเนาะ
ดู แต่ปลาทูนี่ก็ ปลาทูก็ยังกำแพงดีปลาทูก็เจ้าทอดนะเนี่ย
ตัวหนึ่ง
เครื่องทอดนะนะ
ตัวเท่าไหร่ล่ะ
ตัวชาวพันธุ์ผู้
ว่าดอกปลาทูตัวชาวพันธุ์ตัว
อันคันคันเอาตัวเดียวละชิพันอ่ะยาเอ้ย
อืม
แล้วส่งตัวละชาวพันตัวชิพันได้จ้ะ
อืม
ดูเขาเจ้าโทษนะขน้อยสิตัวอัญญาหยัง
สองตัวละสามพัน
ดู ของตัวสิพันได้จ้ะ ปิ้งไก่กับ ปิ้งสิพันเลย ส่งปิ้งกับชาวพันเลย
อืม สองปีสามพัน ก็ดีแล้วสำนันเนาะ
อืม
พอได้กินไปพี่น้องเนาะ ฮ่ายเอาโอเคบัดนี้สิได้กลับก่อน เอาบ่เงินสิบพันมีเงินสิบพัน
อยู่
สิบห้านะมีสิบห้า
อันยาให้ก็เอาอันยาบ่ให้ก็ยาโดย
สิบห้า เหลือเงินสิบห้าพัน ยังติดหนี้เวียดอยู่สองแสนเลยนี่
อืม
หาเงินไปจ่ายหนี้เวียดยามนี่มันหาเงินยากมันบ่ได้ไปเวียกปานใด มันคาเกี่ยวข้าวสิเมื่อเกี่ยวข้าวแล้วนี่ค่อยนะ มัน
อันยาบ่ได้จ้างบ่อันยา
มันบ่ได้ค่อยจ้างดอกมันบ่ค่อยมีคนได้ ไผก็เกี่ยวข้าวไผข้าวมันเด้ยามนี้
บ้านขน้อยเชื่อบ่แม่นเว้า กันว่าเอารถ รถไถมาเอารถหุ่นใดมาเอาเข้าแห้งลุมขึ้นหลายบ้านขน้อยน่ะ
อืม
<coughs> มื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็เขาเจ้าไปเกี่ยวบ้านดนฉันบุญเต็มรถ
โอ้ หลายเนาะคนน่ะ
บ่ได้เว้า อัน พวกมีนากับป้าไปก็มี
เออเออเออ โอเควันนี้สิกลับก่อน
โดยโดยโดย
สบายด
ไปีดี
เอาอยู่ดีมีแฮงเอาพี่น้องเอ้ย
อันอันยาอันหึงบันไดบ่อันยาแจ้งอีพ่อนะ
โอ้เข้าขึ้นเหล้าขึ้นเนี่ยแล้วพุ่นละ
มามาฮอดขน้อยนี่ได้ยาเอ้ยขน้อยจากเมือเด้
โอ้โอเคโอเค
อืม จากเมือเฮ็ดต้นเฮ็ดกันนะเพิ่นเด้
นี่แหละ อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยากมาเฮ็ดต้นเฮ็ดหยังนำเพิ่นเนาะ โอเคพี่น้อง ปัดมือนั่นพุ่นละพี่น้องจังว่ากันอีกเทื่อนึงบัดนี้ สบายดีเด้อพี่น้อง